ป๋าแกเยอะแท้ ป๋าแกมองหน้าแล้วนะ เมื่อกี้ก็ขึ้นไม่ได้แล้วใส่เยอะขนาดนี้ขึ้นได้บ่แล้ววะ ไปลองดูป๋ารอบนี้ผ่านไหม มีลื่นมีลื่น เหยียบเลยป๋า ใจเย็นป๋าใจเย็น ไป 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 ยังเหลือยังเหลือยังไปได้รอบนี้ ทางมันเริ่มแน่นแล้ว ทางเริ่มแน่นแล้วเด้อ มาเจ้าล้อโต มาทนด้วยต๋องฉิดชอย 185นะ 3M น้องนิ่งน้อยน้องนิ่งหน่อยมาแล้ว อึสเบาเบาเบา เบาได้เบา ดูพี่ล้อโตนี่จัดเต็มให้หน่อยนี่ล้อโตโตนี่เต็มกระบะนั่นเสมอจงอางไม่ได้บ่ รุนแรงเนาะ เมื่อกี้ใส่ไปหน่อยเดียวแล้วลองทางรอบนี้ต้องเสริมอีกหน่อยสัก เพิ่มอีกสัก5 กุ้งกี ให้มันเป็น10ตัวแรงมาแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะพี่น้อง มันแข็งอยู่นะพี่น้อง ลงสั้นที่3แล้วมันเป็นหินตับมาแล้วอยากแข็งแน่เลยอยาก หมดมาแล้ว สุดคอเหมือนกันนะ ผมยังไม่ได้เดินไปดูเลยนะมันลึกขนาดไหน ดูลูกพี่แกลงกี่เมตร เดี๋ยวให้เป็นรูปเป็นร่างก่อนเขาจะเดินไปดูไอ้ลูกพี่ หมดไหม ใจขาดแล้วพี่ล้อโตใจขาดแล้วเอาไหม ลงไปลูกพี่ นี่ ขาดไหมหมดไหม หมดไหม หมดไหม โอ้ เกือบใจขาดนะ เกือบขาดใจเลย มันหนักฝั่งเดียวลูกพี่ดินนะใส่ให้ดินเสมอเสมอหน่อย ดินมันหนักซ้ายขึ้นไป เนี่ยมันต้องเจอขาแรง ไม่ใช่แต่ขาแรงนะรถมันแรง เจ้าเมก้าตัวหล่อประจำทีมงาน รถด้วยอาจารย์สมพรนะ พอลูกพี่พอ 20ตอนเดียวนะอ๋อตอนเดียว ตัวแรงประจำบ่อเลยนะ มาลูกพี่เต็มแล้ว เลยไม่พอไม่มาเขาใส่ให้อีกดิ ไปเลย ว่า ปล่อยยาวนะ20สบายสบายลูกพี่ว่าเสียงกระหึ่มบ่อเลยนะ ลูกพี่สมพร ก็จะจำชื่อได้หมดทุกคนแล้วแหละพี่น้องมาหลายวันแล้วมาฝังตัวอยู่นี่2 วันแล้ว ตามดูภารกิจเจ้าซันเวิร์ด ล้วงบ่อลึกๆไปป๋าไป อันนี้ป๋าสัก ไม่ตรงบ่ป๋า เดี๋ยวเอาใหม่ก่อนแกว่า มามา เอาดีๆนะไม่ดีโดนจัดหนักนะ จัดหนักแกก็ไม่กลัวนะรถแกแรงนะ175นะ 165นะ175เลยนะ มาดูลีลาแผลป๋าแกขึ้นบ่อนะพี่น้องนะ ตรงนี้ตัก รอไปก่อน เอายังพี่ ไม่พอบ่ พี่ก็เล่นสุดบูมเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะไปดูอยู่สุดบูมเลยนะลึกขนาดไหน แต่ดินยังสวยอยู่นะ ยังไม่พอบ่ลูกพี่ ยังใส่ให้แกอีกบ่ ไม่ใส่ให้แกเยอะแท้ <laughs> ป๋าแกมองหน้าแม่งเลยเมื่อไหร่จะพอวะแกว่า ไปเดี๋ยวอันนี้เขาก็พอแล้ว ยังไม่พออีกบ่ ไป ไปไปไป พอแล้ว นี่ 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 ไม่แพ้เกียรตินะ ธรรมดานะ โอ้ยสับสองแล้วแก จวดเลย เนินนั้นก็ชันเหมือนกันนะพี่น้องนั่น เอาหน่อยป๋าเบาหน่อย ป๋าสุรเดช รอบสามแล้วนะ หัวตรงนี้ยังสวยนะพี่น้องเจ้าล็อกกี้นี่ พอแล้วลูกพี่ถอยไปไหน ไปป๋าเต็มแล้ว เฮ้ย จวด ไป ทางเริ่มอยู่แล้วนะพี่น้องนิ่งแล้วทางนิ่งแล้ว ตอนตักผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเดี๋ยวพาไปเดินไปดูแกล้วงลึกขนาดไหนลูกพี่ ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างดีพอ ลองมองดูพี่ก็ได้เลือกสุดคุ้มเลยนะ ปลาไหลนี่ต้องใจจะหมดแล้วล่ะพี่น้อง เอาหินก้อนนั้นไปด้วยบ่ลูกพี่ ไปทิ้งไหน เอาไปทิ้งไหนหินก้อนนั้นน่ะ มันกลมดีแท้นึกว่าลูกนิมิต ลากไปไหน อยู่ที่ดีๆก่อนเพราะว่า รถติดว่าทำไมไม่มาหึ ทำไมรถมันขาดช่วง มาถอยมา เอาตรงๆนะลูกพี่นะ บัสนี่มี สาวมาด้วยเพราะข้างหน้ารถนี่ แอร์เย็นต้องใช้มีสาวนั่งมาด้วยเลย ใส่กี่ตักนับดูสองแล้วด้วยพี่น้อง มันแข็งลูกพี่ มันล้วงไม่ขึ้นว่าทำไมจอดบ่อยแค่เจ้านี่ นับทุยบ่ รถแมคโครซ่อมแอร์ยังไม่เสร็จเด้อ เป็นไงลูกพี่ เมื่อหินมันแข็งเจาะไม่เข้า ไปยืนตรงโน้นไม่ได้พี่น้อง ฝุ่นมันเยอะ มาเยอะ โอ้ย เราจะไปยืนตรงนั้นอยู่ตรงที่หน้ารถแมคโครเนี่ย แล้วรถหกล้อมาฝุ่นมันเยอะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดู แกล้วงลึกขนาดไหน คิดว่ามีปลาต้องกินไม่ได้แล้ว ถ้าลึกขนาดนี้นะ ไม่ได้กินปลาหรอก เป็นไงลูกพี่ ในคลิปนี้จบกับเจ้าส้ม เจ้าสมอนะพี่น้อง 175 น้องบาส ไป ไปด้วยกันเลย จะ 175 นะ ไปดู ยืนยังไง ฝุ่นนั่นน่ะ สับสองเลยลูกพี่ ไม่สับสองบ่ สับหนึ่งพอบ่ สองกลัวไม่ขึ้นบ่ ยังใส่ไม่เท่าเมื่อวานนะพี่น้อง เมื่อวานใส่เยอะกว่านี้ สงสัยตอนเย็นๆ เจอจัดหนัก สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ยังไม่ลึกยังไม่ชันพอนะ ต้องลึกกว่านี้อีก ถึงจะมัน หน้าเจอกันใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ